จัดห้องพระยังไงให้ถูกหลักต้อนรับปี 2567 มาดูกันเลยค่ะ รายการมูมูมูให้ปัง ดังให้พอ โดยหมอปอเทพญาณ สนับสนุนโดยแปรงสีฟัน Brush Me คุ้มค่าและดี Brush Me รับประกัน หลายๆคนหลายบ้านนะคะที่มีห้องพระนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะต้องจัดยังไงนะวางพระพุทธรูปอะไรยังไงต่างๆนะคะ วันนี้หมอปอมีเทคนิคในการจัดห้องพระให้ถูกหลักฮวงจุ้ยจัดดีชีวิตดีเฮงเฮงมาฝากกันค่ะ ห้องพระควรจะเป็นห้องที่อยู่หน้าสุดหรือเป็นห้องที่ไม่มีห้องอื่นมาบังนะหรือห้องนอนมาบังค่ะ เพราะว่านะคะการที่มีห้องมาบังนะสมมติห้องนอนของลูกเราพ่อแม่เราอยู่หน้าห้องพระเนี่ยแล้วพระเล็งไปที่ห้องนอน ก็อาจจะเกิดความเจ็บปวดหรือใดเกิดขึ้นก็ได้นะควรจะใช้ห้องที่ไม่มีห้องบังนะหรือเป็นห้องที่อยู่หน้าสุดของบ้านค่ะ วิธีการวางพระค่ะเราสามารถที่จะวางบนโต๊ะเรียบๆได้นะไม่ต้องมีชั้นมีอะไรก็ได้นะหรือตามงบประมาณที่คุณมี โดยนะคะวางจากลำดับของศีลค่ะศีล 227 ข้อนะลงมานะคะก็เป็นศีลนะ10 ข้อ 5 ข้อต่างๆนะแล้วก็เป็นบุคคลเป็นเทพก็ได้นะเป็นกษัตริย์นะคะที่เรานับถือต่างๆนะคะหรือว่าเป็นกุมารเป็นอะไรต่างๆ ก็ไล่ลงมานะจากพระลงมาต่างๆ ตามลำดับของศีลค่ะ ในห้องพระนะถึงแม้ว่าจะอยู่ในบ้านก็ควรที่จะมีกระถางธูปใช้ทองเหลือง กระถางธูปพระต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้ทองเหลืองค่ะ เพราะว่ากระถางธูปเซรามิกจะใช้กับคนตายนะหรือบรรพบุรุษการไหว้บรรพบุรุษมากกว่า กระถางธูปทองเหลืองที่ควรใช้นะก็จะเป็น 7 นิ้วนะแบบนั้นก็จะ สามารถที่จะรับขี้ธูปได้นะคะ แม้ว่าจะอยู่ในบ้านนะการตั้งพระครั้งแรกก็ให้จุดธูป3 ดอกนะแล้วก็ปล่อยให้ขี้ธูปนะให้ธูปหมดลงไป แล้วก็มีก้านธูปอยู่ในนั้นนะคะยังต้องมีก้านธูปอยู่ในกระถางธูปเสมอนะคะ แม้ว่าเราจะไม่ได้จุดครั้งต่อๆไปก็ได้ไม่เป็นไรนะแต่ว่าครั้งแรกต้องจุดแน่นอนเลยนะคะ วิธีการเช็ดนะคะ ไม่ควรยกพระขึ้นมานะวันปีใหม่อะไรก็ไม่ควรยกมาเช็ดแบบนี้นะวิธีการเช็ดนะก็คือกดแน่นๆนะคะ แล้วก็นำผ้าสะอาดนะคะ เช็ดเลยนะคะ ไม่ควรขยับเขยื้อนมากนะพระจะไม่มีพลังนะบางทีเราสังเกตอธิษฐานอะไรไม่สำเร็จเลยนะคะ แบบนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งทริค กระถางธูปเช่นเดียวกันค่ะ ให้เช็ดรอบๆนะคะ ให้เช็ดรอบๆ อย่ายกขึ้นมานะสำหรับห้องพระแค่นี้ก็ได้สำหรับทริคดีๆที่หมอปอนำมาฝากกันในวันนี้สำหรับห้องพระนะคะ ทุกท่านสามารถไปปฏิบัตินะนำไปใช้กันได้เลย เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ถ้าอยากย้ายพระนะคะ ให้เซฟและปลอดภัยที่สุดให้ย้ายวันพระค่ะ กลับมาพบกันใหม่นะคะ กับหมอปอเทพญาณในทุกๆช่องทางเลยทีเดียวนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ มีคอนเทนต์สายมูดีๆ มีประโยชน์มีคุณค่านะคะ อยู่ตรงนี้รอทุกวันวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ รายการมูมูมูให้ปัง ดังให้พอ โดยหมอปอเทพญาณ
สนับสนุนโดย Brush Me คุ้มค่าและดี Brush Me รับประกัน แอดมาที่ Line @brushme brush me เพื่อรับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษดีๆ เฉพาะครอบครัว Brush Me เท่านั้น